กลไกการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ผู้บริหาร กรรมการสถานศึกษา และคณะครู ร่วมกันประชุมเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการส่งเสริมด้านการดูแลสุขภาพเด็กวัยเรียน โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมโภชนาการเป็นลำดับแรก สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ บ้านหนองเบน ได้จัดอบรมให้ความรู้แก่บุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนแกนนำ กรมพัฒนาที่ดินให้ความรู้และสนับสนุนอุปกรณ์การเกษตรเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ในการปลูกผักสำหรับโครงการอาหารกลางวัน การสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ และจัดทำแผนการขับเคลื่อนงาน เพื่อขับเคลื่อนงานส่งเสริมและจัดการปัญหาโภชนาการของเด็กนักเรียน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนแกนนำ และตัวแทนเจ้าหน้าที่จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ บ้านหนองเบน โรงเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาภาวะโภชนาการในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. ระดับบุคคล คือตัวนักเรียน โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการทั้งนักเรียนที่มีภาวะปกติและภาวะทุพโภชนาการ 2. ระดับครอบครัว โดยการให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองช่วยกำกับดูแลนักเรียนในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเป็นไปตามโภชนาการที่ดีเมื่ออยู่นอกสถานศึกษา 3. ระดับชุมชน โรงเรียนประชาสัมพันธ์โครงการผ่านนักเรียนไปยังผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองเห็นถึงความสำคัญและช่วยกันกำกับดูแลนักเรียน การเฝ้าระวังด้านโภชนาการ จากผลการประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียนโรงเรียนวัดวังสวัสดี ในปีการศึกษา 2565 ทั้งสองภาคเรียนเปรียบเทียบกัน พบว่าหลังจากที่ได้ดำเนินการตามโครงการที่โรงเรียนได้วางแผนไว้แล้ว นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการ ทั้งอ้วน ผอม และเตี้ย จำนวนน้อยลง ซึ่งทางโรงเรียนได้มีแนวทางในการดูแลเพื่อส่งเสริมภาวะโภชนาการในแต่ละกลุ่มแตกต่างกันออกไป ทั้งในด้านโภชนาการและกิจกรรมทางกาย การจัดการอาหารในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านโภชนาการในโรงเรียน คือ จะกำหนดเมนูอาหารล่วงหน้าเป็นรายสัปดาห์ และติดป้ายแสดงไว้ที่โรงอาหาร พร้อมทั้งมีการเขียนจำแนกสารอาหารในแต่ละวันที่ครบทั้ง 5 หมู่ ให้นักเรียนได้อ่านก่อนรับประทานอาหารกลางวันทุกวัน โดยการจัดเมนูอาหารจะยึดตามแนวทางการจัดอาหารกลางวันเด็กวัยเรียน เมนูอาหารจานเดียวทางเลือก ของสำนักโภชนาการ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และคู่มือการจำแนกอาหาร ขนม นม และเครื่องดื่ม ตามมาตรฐานโภชนาการสำหรับเด็กอายุ 3-15 ปี ของโครงการพัฒนาระบบและกลไกเพื่อเด็กไทยมีโภชนาการสมวัย รวมทั้งเป็นแนวทางในการกำหนดอาหารที่ได้มาตรฐานไว้จำหน่ายในสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน โดยเน้นอาหารและขนมที่มีประโยชน์ ละเว้นขนมที่มีรสหวานจัด เค็มจัด โซเดียมสูง ของทอด น้ำหวาน น้ำอัดลม ซึ่งจะมีครูผู้รับผิดชอบงานอาหารกลางวันและงานสหกรณ์โรงเรียนเป็นผู้ที่คอยดูแล และมีผู้บริหารคอยกำกับดูแลอยู่เป็นระยะ นวัตกรรม โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและสุนทรียภาพของผู้เรียน และมีนวัตกรรม ปฏิบัติตามสีสุขภาพดีถ้วนหน้า สำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ รวมทั้งมีการบูรณาการกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาด้วย ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการและการใช้นวัตกรรมตลอดปีการศึกษาพบว่า 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเลือกรับประทานอาหารและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยมีการออกกำลังกายมากขึ้น 2. นักเรียนมีทัศนคติและความตระหนักรู้ด้านอาหาร โภชนาการและสุขภาพที่ถูกต้อง 3. นักเรียนมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้น 4. นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้ปกครองในเรื่องอาหาร โภชนาการ และการออกกำลังกายเพิ่มขึ้น 5. นักเรียนส่วนใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักและส่วนสูงไปในทางที่ดีขึ้น